สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญเรืองธรรมกูล เป็นผู้นำอชตำบลหัวโพ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมสวนผัก บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองค่ะ เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพค่ะ เอ่อ วันนี้ก็มาพาชมสวนของนางชบาสายเสอิ่งค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางชบาสายสะอิ่งค่ะ
มานานแล้วยังคะผักสวนครัวเนี่ย
นานแล้วจ้ะก็เมื่อก่อนนี้มันก็มีที่อยู่แค่ทางนู้นพี่ก็ปลูกเล็กๆน้อยๆแต่นี้นี่เพิ่งถมได้ปีเดียวจ้ะเนี่ยเพิ่งเมื่อก่อนมันเป็นบ่อแล้วนี่ก็เอาดินมาถมแล้วก็เลยปลูกแรกๆมันก็ยังไม่ค่อยงามเพราะว่าดินมันยังไม่ค่อยดีมันเป็นดินใหม่
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าปีต่อไปคงดีกว่านี้
อ๋อค่ะ
นี่น้อยนาค่ะไอ้มะละกอตอนนี้มันมีแต่ดอกค่ะมันยังไม่ได้ออกอันนี้ต้นอืม
อะไร
อะไรนะ
ข่าปะ
ไม่ใช่ค่ะแต่รู้ว่าอันเนี้ยแม่เขาแม่เขาชอบปลูกนี่แม่ตายไปแล้วเราก็สืบทอดเอาไว้ค
อืม เอ้ยิป่ะสะตะขูป่ะ
ดถึงแม่ ตะคูตะคู
อืม
หัวมันจะเหมือนข่ากันแล้วต้มกินได้มันมัน
ตะขู
อืมตะคูแล้วก็
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบมะพร้าวตรงตรงนี้มีต้นกล้วยช่ายด้วยค่ะ
อืม
มีต้นมะกรูดที่ปลูกอยู่ในนั้นน่ะมีหญ้าแฝกปลูกไม่ให้ดินถล่มแล้วก็เนี่ยที่เดินอยู่นี่ที่หญ้านี่ไอ้ผักต้นกระดุมทองจ้ะมันรักษาความชื้นให้ดินแล้วก็ดินมันไม่ถล่ม
ฟักทองกลางคืน
<laughs> ดินมันจะไม่พังแล้วก็กอไผ่กอไผ่นี่คือแฟนเขาชอบจักสานพวกกระด้งตะแกรงเนี่ยเอาไว้ใช้แล้วก็จักตอกสำหรับห่อขนมขายข้าวต้มมัดจ้ะมีผักบุ้งในน้ำมีปลาอยู่ในเนี้ยลูกชายก็ตกเบ็ดก็ชอบมาปล่อยไว้แล้วก็ผักบุ้งแล้วก็เก็บไปขายได้เก็บมาแกงได้บางครั้งก็เก็บแกงขายบางทีก็กิน
อยากให้พี่ชบาเชิญชวนชาวบ้านนะคะ มาปลูกผักสวนครัวว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้าง
มันมันมีประโยชน์แน่นอนค่ะอย่างด้านสุขภาพเราก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็ไม่เครียดแล้วก็อะไรอ่ะ เราไม่มีเวลาไปสนใจเรื่องชาวบ้าน <laughs> เราก็อยู่ของเราเงี้ย <laughs> แล้วก็เวลาจะกินอะไรเราก็มาเด็ดเอา เวลาวันนั้นก็เราก็มีของฝากให้ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้ลูกหลาน แล้วก็ประหยัดเงิน ประหยัดสุขภาพ
อย่างคนที่เขายังไม่ไม่เคยปลูกเนี่ยพี่ชบามีคำแนะนำอะไรเขาอยากจะปลูกผักบ้างไหม
อืม อืม มันก็ต้องยังไงอ่ะ เริ่มที่เขาก่อนว่าเขาอยากอยากจะปลูก อยากจะกินอะไร ก็กินกินของที่เรา
ปลูกทุกอย่างที่กินอ่า
ปลูกที่เรากิน อ่ากินที่เราปลูก <laughs> เนี่ยจะจะได้ไม่ต้องตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ
ใช่ค่ะ
ข้าวของแพงทุกอย่างก็ถ้าเราทำตรงนี้ได้มันก็ประหยัด